ท่านผู้ชมฮะเห็น น้ำกรองหรือน้ำที่ให้คนดื่มนะ คนมาเป็นแสนฮะมีน้ำให้เขาดื่มอยู่เท่านี้นะฮะ ดูนะฮะ มันน่าเกลียดมากเลยนะครับคนมานมัสการหรือมาไหว้เนี่ยบางทีเขา ขาดนะขาดน้ำนะฮะขาดน้ำเหมือนขาดใจ ไอ้แบบเนี้ยการบริการหรือใครคนห้ามเนี่ยมันต้องเป็นตัวเขามั่งนะเวลาขึ้นเขาลงห้วยหรือเตรียมสภาพไม่พร้อมเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวเองก็ขาดเหมือนกันนะแต่ตัวเองบางทีมีลูกน้องนะ มันก็มีคนเสิร์ฟคนถือตามแต่ไอ้ชาวบ้าน อย่างเงี้ยนะฮะชาวบ้านอย่างเงี้ย ชาวบ้านอย่างนี้ก็บางทีก็ขาดนะเขาบอกไม่ได้กินน้ำหาน้ำไม่ได้บังเอิญบางช่วงน้ำมันก็หมดก็มี นะฮะน้ำมันหมดก็มีมันก็ไม่เหลือแล้วคนมันเยอะมันก็จะหมดไปเป็นการลำบากมากทำบุญที่โคตรจะลำบากเลยเขาเรียกว่าบางคนบ่น เนี่ยไม่รู้เขาจะห้ามกันทำไม บางอย่างบางส่วนมันก็บริหารจัดการได้มีคนงาน เป็นร้อยอยู่
เสร็จแล้วเตรียมนะครับ เบื้องขวานะครับเตรียมตัวก่อนนะครับเบื้องซ้ายนะครับเลี้ยวคืนแล้วก็รอนะครับ
นะบางทีมันก็เกินไป บางทีก็ขาดไป นะมันหาอะไรพอดีไม่ได้นะประเทศไทยนะดูคุณพี่กันเขาจะกรอกน้ำ
ตั้งใจกรวดน้ำและรับพรนะครับ
นะ บางทีมีแต่ขวดนะน้ำกรอกไม่ได้ไม่มีน้ำน้ำไม่ไหล
ตามลำดับต่อไป
เดี๋ยวทั้งวันทั้งคืนนะที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีน้ำจะกินกันทรมานมากเรียกว่าทรมาน เนี่ยเขาก็แบ่งปันน้ำกันดื่มนะฮะ คุณพี่เสื้อ สีฟ้าสีเขียวเนี่ยฮะ เป็นงานที่เหน็ดเหนื่อยมากสุดๆนะฮะ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่คงจะไม่มีปัญหาเขาคงจะสตุนน้ำไว้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะฮะแต่คนที่มานี่นะเนี่ย เขา รินน้ำกองน้ำกัน น่าสงสารนะฮะ
ข้างบนอย่าเพิ่งถือข้างบนนะ
เขามาทำบุญนะครับท่านผู้ชมเขามาทำบุญเสียเป็นร้อยเป็นพันค่ารถค่าน้ำมัน
ครับหมวกช่วยลดลงด้วยนะหมวกเนาะครับเดี๋ยวให้ไปใส่ถุงด้านนอก
ระบบกฎเกณฑ์มันเยอะไป
ให้พ้นประตูก่อนเนาะครับ ให้พ้นประตูก่อนนะครับตรงนี้ครับลงสูงนะเราต้องให้ความเคารพในสถานที่นะครับต้องขออภัยนะเราเกิดความสำเร็จเนาะครับ
สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพสังฆานุภาเวนะ
ครับเสร็จแล้วนั่งลงเนาะคณะนักบุญท่านใดที่ยังไม่ได้กราบที่คนที่ศรัทธาเดินไปทางนี้ไปจุดที่มงกุฎก่อนเนาะตรงนี้ขอ
สาธ
ตอนนีุ้ตู้บริจาคก็น้อยลงแล้วครับ
ไปจุดที่มงกุฎก่อนเนาะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเลี้ยวไปทางด้านนี้ช่วยเดินด้วยนะทางด้านมงเนาะที่ศรัทธา
วัตถุมงคลก็จะน้อยลงนะฮะ
ลดหมวกลงก่อนเนาะ ครับเดี๋ยวให้พ้นประตูก่อนแล้วค่อยใส่เนาะครับ
ใครทำบุญก็รับวัตถุมงคล
เดี๋ยวจะไม่ไปใส่ทั้งหมด